สารคดีย่ำสันดอย จากทางสมิงผ่านและวิญญาณไพร โดยสังคีตจันทนโพธ เรื่องสอยเสือ พรานทุกๆคนไม่เคยมีใครปฏิเสธเลยแม้แต่คนเดียวว่าไม่กลัวเสือ คนเข้าป่ากลัวเสือด้วยกันทุกคน พรานทั้งๆที่มีปืนอยู่ในมือก็กลัว แต่ก็อย่างว่าเสือก็กลัวคนเหมือนกันแต่เหมือนกับต้องสาปต้องแช่งมาตั้งแต่ครั้งโบราณเพราะทั้งสองอย่างคือคนกับเสือพบกันคราใดเป็นได้เลือดกันทุกทีไป บาดเจ็บถึงตายไม่เสือก็คนฝ่ายหนึ่งจนได้ เสือเป็นสัตว์ที่ใครๆก็ยกย่องให้เป็นเจ้าป่าเป็นราชาแห่งหุบห้วยและขุนดอย หลายพรานที่ได้ประจันหน้ากับเสือมาแล้วนั้นกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมฟ้ามันถึงเหลืองก็ไม่รู้ทันทีที่เสือยืนห่างช่วงระยะ10 เมตรพรานยกปืนขึ้นประทับเล็งยิงทุกคนสาบานได้ว่าตอนนั้นแผ่นดินมันไหว ไม่มีใครหาสาเหตุมาบอกเล่าให้ใครๆฟังและรับรู้กันได้ ผมผู้เขียนได้ประสบพบเห็นสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาที่เป็นพรานสมัครเล่นอันยาวนานว่าที่เอ่ยมาไม่ได้เกินเลยแม้แต่น้อย จากการคร่ำวอดในป่าผมได้สังเกตเห็นว่าวันไหนที่เงียบสงัดถึงขั้นวังเวงใบไม้ก็ไม่อยากจะร่วงเสียงกบเสียงเขียดหรือจักจั่นเรไรแม้แต่จิ้งหรีดก็ไม่ร้องนั้นป่าทั้งป่าได้ยินแต่เพียงเสียงลมหายใจของตัวเองแล้วล่ะก็เชื่อได้เลยว่าจัดการเปลี่ยนกระสุนเอาลูกแรงหนักๆใส่แทนลูกย่อยเบาๆไว้เสีย เชื่อขนมยายกินก็ได้ว่าอีกไม่นานนักเราจะได้พบกันแน่ ก็จะมีใครเสียอีกล่ะครับเขาละเสือ หลายครั้งเมื่อมีการท่องห้วยตระเวนดอยแล้วก็ต้องนอนกันกลางดินกินกลางทรายกับพรานชาวบ้านและสุนัขพื้นเมืองล่าเนื้อโดยก่อกองไฟป้องกันสัตว์ร้ายและก็ยามที่กองไฟมอดน้ำค้างลงเสียงเพาะแผะเพาะแผะอากาศหนาวเย็นสุนัขพรานที่ติดตามไปด้วยนอนขดห่อตัวอยู่ข้างกองไฟเพื่อหาไออุ่นของความร้อนจากกองไฟนั้นผงกหัวชูใบหูและก็ครางหงิงหงิงนั้นอย่านอนต่อไปเลยครับรีบปลดเซฟปืนและก็ควานหาไฟฉายให้เร็วๆที่สุดเพราะเสือกำลังเข้ามาแล้วแต่จะกินหมาหรือคนไม่มีใครรู้ ครับป่ามีสิ่งที่น่าประหวั่นพรั่นพรึงแต่คนที่รักป่าหลงป่าก็ตัดกันไม่ขาดไม่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวังในการล่า ป่าจะทำให้พรานกลับไปสู่ป่าอีกไปไปมามาจนกว่าจะหมดเรี่ยวแรงกลายเป็นพรานผู้ชรานั่งเล่าเรื่องการผจญภัยในป่ากับอดีตให้ลูกๆหลานๆฟังเหมือนนิยายพร้อมที่จะรับฟังคำวิจารณ์ที่ว่าคุณลุงคุณปู่ขี้โม้ชะมัดเลย หลายๆคนเข้าใจกันว่าเสือนั้นจะต้องกินคนทุกตัวไปซึ่งเรื่องความเชื่อมั่นอันนี้ยังไม่ตรงกับความจริงนัก เสือทุกตัวตระหนักดีว่าไม่มีอะไรที่เป็นศัตรูที่น่ากลัวเท่ากับมนุษย์ดังนั้นการที่เสือจะกัดกินเนื้อคนเป็นอาหารนั้นจึงเป็นการยากลำบากและอีกอย่างหนึ่งนั้นมนุษย์ไม่ใช่เหยื่อหรืออาหารทางธรรมชาติของเสือ ลูกของเสือจะกินอาหารทุกอย่างที่แม่ของมันสอนและฝึกหัดให้กินถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อมนุษย์แต่โดยสัญชาตญาณทางธรรมชาติแล้วพอมันหย่านมหรือแม่ของมันถูกฆ่าตาย เมื่อมันเติบโตขึ้นเสือก็จะไม่ได้แสวงหาอาหารที่เป็นเนื้อคนเลย เสือจะกินคนก็ต่อเมื่อถูกสิ่งแวดล้อมบีบบังคับการหากินของมันทำให้หิวโหยจนอดใจไม่อยู่ ดังนั้นเพื่อการอยู่รอดทำให้มันจำเป็นจะต้องกินอาหารที่แปลกลิ้นและแปลกรส สาเหตุอันสืบเนื่องมาจากการถูกสิ่งแวดล้อมบีบเอานั้น อันหนึ่งมาจากการบาดเจ็บในการต่อสู้หรือถูกยิงอย่างหนึ่งเกิดจากความชรา ดังนั้นพรานจึงถือเป็นมารยาทและจรรยาพรานอย่างแรงในการที่ยิงสัตว์ร้ายนั้นบาดเจ็บและก็ปล่อยเข้าป่าไปไม่ยอมติดตามเสือลำบาก หรือไม่ก็อาจจะมาจากอาการวู่วามของเสือในการกินอาหารที่มันโปรดปราน แต่ก็แสนจะอันตรายในขณะที่มันตะปบเม่นที่มีขนแหลมเหมือนเข็มเหมือนตะปู เสือซึ่งทุพพลภาพจากขนเม่นปักตามที่ตีนหากินลำบาก และก็ไม่ปราดเปรียวในการวิ่งไล่จับสัตว์ที่แสนเปรียวเช่นเก้งกวางมันก็จำเป็นที่จะต้องหันมากินเนื้อมนุษย์ทั้งที่ไม่ใช่อาหารโดยธรรมชาติ เพราะมันไม่มีทางอยู่รอดที่จะเลือกได้ดีกว่านี้อีกแล้ว เสือทั้งเสือดาวและเสือโคร่งถ้าหากจะเป็นเสือกินคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเสือที่มีอายุมากๆแน่นอนที่สุดนั้น ด้วยธรรมชาติเสือเป็นสัตว์ดุร้ายอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเสือตัวเมียและก็เสือแม่ลูกอ่อนครับพรานรู้ฤทธิ์เดชของมันดีแต่ที่ว่าเสือหาเหยื่อของมันตอนไหนกลางวันหรือกลางคืนนั้นสิ่งนี้ไม่จำกัดตายตัวลงไป ทางนี้ขึ้นอยู่กับความกล้าที่มันจะออกล่า เสือโคร่งลายพาดกลอนกล้าที่จะประจันหน้ากับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นยามไหนเวลากลางวันหรือกลางคืนแต่เสือดาวนั้นมนุษย์คือศัตรูอันร้ายแรงของมัน เสือดาวจะไม่ค่อยสู้หน้ามนุษย์ในตอนกลางวันทั้งที่มันขึ้นต้นไม้เก่งและแสนจะเปรียว เสือสองพันอุปนิสัยผิดกันพรานนั้นชอบที่จะล่าเสือลายพาดกลอนมากกว่าเสือดาวเพราะยิงง่ายกว่าถ้าใจคอยังอยู่กับเนื้อกับตัว พรานทุกคนรู้ดีว่าความจริงแล้วนั้นเสือเป็นสัตว์หนังบางอาการดื้อต่อผลการยิงด้วยกระสุนนั้นเช่นหมูป่าและหมีแตกต่างกันมาก พรานที่ควบคุม ประสาทของตัวเองได้นั้นมีหวังคว่ำเสือร้ายด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวหรือสองนัดแต่สำหรับหมีหรือหมูนั้นไม่เคยต่ำกว่า 4-5 นัดขึ้นไป จุดอ่อนของเสืออยู่ที่หนังบาง จุดอ่อนของคนอยู่ที่อุจจาระขึ้นไปอยู่บนขมอง ครับนี่คือธรรมชาติที่ผมขอแนะนำให้ท่านผู้อ่านได้ทราบ ก่อนที่สอยเสือจะเริ่มเรื่องของมันผมก็อยากจะให้ท่านผู้อ่านรู้จักธรรมชาติของป่าไว้อีกสักนิดหนึ่งลิงยังไงล่ะครับ ลิงตามปกติอยู่ตามต้นไม้พุ่มใหญ่สูงเทียมยอดยาง ลิงเป็นอาหารฮ่องเต้ของเสือ ท่านผู้อ่านก็คงจะประหลาดใจที่ว่าเสือกินลิงได้อย่างไรในเมื่อเสือหากินบนผิวดินและลิงหากินบนปลายไม้ ด้วยสัญชาตญาณโดยเฉพาะในตอนเวลากลางคืนซึ่งควรจะเป็นเวลาหลับนอนนั้นบรรดาลิงนั้นไม่ได้เป็นสุขเพราะมีความฝังใจว่าแผ่นดินจะหายจะผลัดเปลี่ยนเวรยามไต่ต้นไม้ลงมาที่โคนต้น เอามือสัมผัสดินเพื่อความแน่ใจว่าแผ่นดินนั้นยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน เสือรู้ถึงสันดานลิงในประเด็นนี้ประชากรลิงสูญเสียชีวิตลงเนื่องจากมูลเหตุอันนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งจำนวนไม่ใช่น้อย ถ้าท่านผู้อ่านได้มีโอกาสได้เห็นภาพเสือยืนสองขาหน้าเอาก้นโด่งขึ้นไปตามลำต้นเอาหางเสือสายแกว่งไปแกว่งมาความไร้เดียงสาหรือความงี่เง่าของลิงจะค่อยๆไต่ลงมาจับหางเสือเล่นแค่นั้นเสือก็จะได้กินลิงสมตามปรารถนา แต่หลายรายเชื่อว่าอานุภาพของเสือที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้มองดูฝูงลิงนั้นฉันชั่วแต่อำนาจจิตจะทำให้ลิงมืออ่อนตีนอ่อนพลัดตกลงมาเป็นเหยื่อเสือความจริงเสือมีอำนาจก็จริงอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นไปถึงขนาดนั้น เรื่องที่ลิงหล่นตกต้นไม้มันก็สืบเนื่องมาจากความสนของลิงที่มีต่อลิงด้วยกันหยอกล้อกันด้วยการผลักกันไปผลักกันมาจนกระทั่งหลุดมือลอยละลิ้วตกมาเป็นเหยื่อเสือ นี่แหละครับธรรมชาติที่แท้จริงของเสือและลิง พรานมีทุกหนทุกแห่งในโลกไม่ว่าที่ไหนที่ไหนเพราะการอยู่ในป่าดิบและดงดอยนั้นอาหารประเภทผักหญ้านั้นไม่ขาดแคลนแต่ประเภทเนื้อสัตว์นั้นในป่าไม่มีขาย ดังนั้นทุกคนที่อยู่ในป่าจึงต้องหาด้วยการล่าและการล่าก็คืออาชีพพราน ลุงทามอกหรือที่ผมเรียกกันว่าปู่ทามอกแห่งหมู่บ้านห้วยน้ำดำอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่นั้น อายุ52ปีกับอาชีพพรานที่คร่ำวอดและฟันหน้าที่หักหลุดไปเกือบ 5-6 ซี่นั้น ระบุความแข็งแกร่งและความอดทนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะที่เข่าข้างซ้ายที่มีรอยแผลเป็นใหญ่ ทำให้แกเดินเป๋ไปนิดหนึ่งนั้นยืนยันถึงอดีตอันทรหดได้มากพอสำหรับพรานใหม่ๆ ปู่ทามอกจะขึ้นดอยไปตีเหล่ากวางกับพวกเราไหวเหรอ อเนกพรานโชเฟอร์อดีตนักมวยร่างใหญ่ถามอย่างสงสัยในตอนสายของวันที่เราไปนอนที่บ้านปากลำห้วยน้ำดำเพราะหุ่นและรูปร่างที่เหมาะกับนอนสูบบุหรี่มวนโตและก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นแหละมากกว่าผมไม่มีคำตอบเพราะตัวเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับอเนก แต่วันไล่เหล่ากวางวันนั้นปู่ทามกพิสูจน์ธาตุแท้ให้ทุกๆคนได้เห็นว่าอายุนั้นคือตัวเลขธรรมดาธรรมดาความเหี่ยวยานและหักหลอเป็นเรื่องของสังขาร ใช่แล้วคนเราใจมันสู้ซะอย่างอะไรอะไรก็ห้ามไม่อยู่ ทั้งที่ขาเปนิดๆและฟันฟางหักเกือบทั้งแถบคนหนุ่มอย่างอเนกและผมไม่มีทางทาบติดแกเดินขึ้นเขาเสียจนสุดเสียงกูให้รอด้วย ดวงตะวันลอยสูงมากแล้วแต่อากาศในลำห้วยน้ำดำนั้นชุ่มเย็นเพราะร่มรื่นด้วยไม้ใหญ่น้ำในลำห้วยใสแจ๋วไม่ได้ดำเหมือนชื่อ ปู่ทามอกกับไอ้อินเด็กหนุ่มฉกรรจ์ครบเกณฑ์ทหารปีนี้ ไอ้นินลิ้นดำกับอีนาคสุนัขพราล่าเนื้ออีก2ตัวพร้อมด้วยปืนแก๊ปปลอกพวงมาลัยรถญี่ปุ่น1กระบอก การหาเนื้อสัตว์เช่นไก่กระรอกตะกวดเป็นชีวิตประจำวันของคนในป่า วันนั้นป่าในลำห้วยเงียบสงัดใบไม้ไม่ไหวติ่งเหมือนกับจะมีพายุใหญ่ เก้งคู่สีน้ำตาลอมแดงที่ถูกหมา2ตัวเห่าไล่แต่ยิงไม่ทันเมื่อตอนเริ่มเข้าปากลำห้วยนั้นมันไกลเกินไปกว่าที่ปืนแก๊ปของปู่ทามอกจะแผดสีหันนาดอย่างชนิดไม่ค่อยจะหวังผลลูกปืนไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรสำหรับคนในป่านั้นมีความหมายและก็มีค่าถึงจะไม่ได้เก้งแต่โชคก็ไม่เลวจนเกินไปนักเพราะตรงแอ่งน้ำใหญ่ในลำห้วยน้ำดำนั้นจากปากลำห้วย 3-4 กิโลเมตรเมื่อตอนที่จะจัดการกินอาหารกลางวันขณะบ่าย 2 โมง เฮ้ยไอ้อินมึงจัดการทีวะไม่ได้อะไรปลาก็เอาวะเสียงปู่ทามอกร้องบอกหนุ่มอิน อะไรเหรอลุงม็อก ไอ้อินสงสัยแต่แล้วก็เข้าใจเพราะสัตว์น้ำที่โผล่ขึ้นมาหายใจหัวเหมือนเต่าแต่ปากแหลมนั้นทำให้ไอ้อินลิงโลด ปลาฝาว่ะลุงทามอกอุทานเบาๆครับคนในป่าทางเหนือเขาเรียกตะภาพน้ำว่าปลาฝา ภาษาอังกฤษเรียกเต่าขี้โคลน ถึงแม้ตัวมันไม่ใหญ่นักเส้นผ่าศูนย์กลางราวฟุตเศษๆคนในบ้านดอยก็ถือว่าลาภปาก ก่อนที่อาหารมื้อนั้นจะเสร็จเรียบร้อยทั้งปู่ทามอกและไออินก็ได้ยินเสียงไอ้นินลิ้นดำกับอีนาคเห่าเสียงขลมลำห้วยที่เหนือขึ้นไปไม่ไกลนัก ปู่ทามอกตะแคงหูฟังอย่างสนใจคนที่เกิดและมีชีวิตอยู่ในป่าอ่านเสียงหมาเห่าของตนเองได้ในทันที ข้างเว้ยไอ้อินบะวันนี้โชคดีวะเอาเลือดผสมเหล้าชูกำลังแกล้มตะภาพน้ำผัดเผ็ดเด็ดเด็ดละวันนี้ จอมพรานแห่งห้วยน้ำดำวาดโครงการอาหารเย็นไว้เสียหรูข้างหรือกวางโจรนั้นใครๆก็ชอบปัญหาความขัดแย้งไม่มีพรานออกเดินทางพร้อมกับปืนแก๊ปกู้ชีพทันที ไม่ผิดหวังแต่ก็ผิดไปนิดหน่อยเพราะตรงต้นไม้ใหญ่ริมลำห้วยที่กิ่งก้านแผ่สาขานั้นสัตว์ที่หมายมั่นปั้นมือว่าเป็นข้างนั้นหาใช่ไม่มันกลับกลายเป็นลิงฝูงลิงที่พากันมาหากินลูกต้นไทร ลิงก็ลิงละวะพรานคิดเช่นนั้นหมาสองตัวหยุดเห่าไปครู่หนึ่งในขณะที่เสียงปืนแก๊ปในมือพรานแผดเสียงกัมปนาทขึ้นลิงเคราะห์ร้ายเพียงตัวเดียวหล่นวูบลงโคนต้นไม้หมาพรานกรูกันเข้าไปจะงับทันทีแต่ก็ถูกห้ามไว้เสียทัน เห็นอยู่ตามตาว่ามันตกลงมาตัวเดียวแต่เมื่อพรานเข้าไปเก็บแย่งไม่ให้หมาฟัดก็มีซากของลิงอีกตัวหนึ่งหล่นตามมาติดติดกันสองคนเอะใจทันทีเฮ้ยยิงทีเดียวได้สองตัวเว้ยไอ้ห่า แต่เอ๊ลุงดูนี่สิหัวลิงไม่มีเนื้อแดงสดเลือดฉานไปทั้งตัว จริงอย่างไอ้อินว่าลิงตัวนั้นไม่มีหัวมันเวอะหวะเกินกว่าที่กระสุนปืนแก๊ปจะมีอำนาจทำลายมากกว่าเช่นนี้ แต่ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นหมาพรานสองตัวก็ตะกุยตะกายต้นไม้ใหญ่นั้นเห่ากันเสียงขรม เมื่อพรานเงยหน้าขึ้นทั้งสองก็แทบจะช็อกตายเพราะตรงคาคบไม้ใหญ่สูง3 วาเศษๆนั้นร่างของเสือดาวตัวมหึมานอนพังภาพอยู่เห็นได้ชัดดังนั้นความลับทั้งหลายแหล่ก็คลี่คลายลงเสือดาวจะขึ้นไปล่อและจับลิงกินเสียงปืนและเสียงหมาพรานทำให้มันต้องซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบถึงจะซ่อนบดบังร่างอย่างไรแต่หางของมันที่ห้อยลงมาฟ้องพรานอย่างปู่ทามอกให้รู้ว่ามันคือเสือ เกิดความโกลาหลอลหม่านกันอย่างช่วยไม่ได้การบรรจุดินปืนและตะกั่วสำหรับกระสุนสังหารครั้งต่อไปนั้นมือมันสั่นเพราะเร่งรีบส่วนเสือนั้นเงียบกริบมันตายใจว่าคนขี้เถ้ออย่างพรานคู่นี้ต้องมองไม่เห็นมันแน่ๆแต่มันก็ดูถูกศัตรูมากเกินไป อึดใจหนึ่งที่ไออินหนุ่มใจหายใจคว่ำเสี้ยววินาทีของความเป็นและความตายดูเหมือนเนิ่นนานเป็นชั่วโมง และแล้วเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นดังกึกก้องควันดินปืนคละคลุ้งผิดคาดเสือยังคงนอนหลบแอบเฉยอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขาคบไม้ใหญ่บังวิถีกระสุนไว้ได้มากพรานทามอกก็ไม่ลดละเพราะเห็นว่าเสือนั้นไม่มีปฏิกิริยาปืนนั้นแผดไปอีก 4-5 นัดเสือก็ยังเฉยเหมือนก้อนหิน สองพรานเริ่มเสียขวัญเพราะดินปืนและตะกั่วที่จะใช้ยิงหมดแล้วแต่ความหวังก็ยังไม่สิ้นเสียทีเดียวใต้ขาคบไม้นั้นเลือดเสือที่ถูกกระสุนหยดลงมาจนแดงฉาน ไออินตัดไม้ไผ่แหลมๆเสียบปลายให้กูเว้ยเร็วๆปู่ทามอกสั่งเร็วปรือไออินโดดฟันไม้ไผ่รวกที่อยู่ใกล้ๆทันทีด้วยมีดป่าอันคมกริบไม่กี่อึดใจไม้ไผ่มรณะก็เสร็จ ไออินสอยมันว่าเสือตัวนี้กูจะเอาไปแลกปืนลูกซองแฝดดีๆสักกระบอกหนึ่งความกลัวมีมากขึ้นเพราะเลือดบ่งชัดว่าเสือนั้นเจ็บแล้วไม้รวกที่ปาดเป็นปากฉลามนั้นคมกริบทุกครั้งที่ไออินเสือกไม้ไผ่นั้นจนสุดช่วงร่างของเสือก็สะดุ้งพร้อมกับมีเสียงโฮกติดตามมาทุกครั้งเลือดไหลตามไม้ไผ่ลำเขื่องนั้นลงมาเป็นทางไม้ไผ่เปิดบาดแผลใหญ่ขึ้นสุดแสนที่จะทนทานความเจ็บปวดได้เสือนั้นรู้ว่าไอ้ที่มันซ่อนตัวอยู่นั้นไร้ผลไปแล้วมันตัดสินใจ ร่างของเสือจุดดำด่างทั้งตัวลอยละลิ่วลงสู่เบื้องล่างไออินอุจจาระขึ้นไปอยู่บนหัวทันทีมันเพ่นวูบขึ้นต้นไม้ใกล้ๆตรงข้ามปูถามอกเลือดพรานแผ่ซ่านไปทั่วทุกขุมขนโดดคว้าไม้ไผ่ที่ไออินทิ้งเศษไว้เมื่อตอนตัดพอร่างเสือถึงพื้นไม้นั้นก็เงื้อฟาดกลางหัวเต็มเหนียวแต่เสือนั้นเจ็บมากไม่คิดจะสู้แล้วมันโจรผึงเดียวโดดโครมลงไปในลำห้วยที่มีน้ำแค่เข่าพรานปูทามอกสวมใจสิงโดดตามทันทีน้ำทำให้เคลื่อนไหวช้าทั้งเสือและคนทันกันกลางลำห้วยดังนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นพรานทามอกกดหัวเสือให้จมน้ำปากก็ร้องตะโกนลั่นไออินขอมีดให้กูทีแต่ไออินนั้นปอดแหกเพราะเสือเจ็บเสือลำบากนั้นฮึดสู้มันพลิกร่างกลับอ้าปากเสยะสีแดงแจ๋เขี้ยวเหลืองงับหมับเข้าที่เข่าด้านซ้ายพรานปู่ทามอกร้องโอยสุดเสียงเลือดขนสีแดงสดทะลักออกมาผสมน้ำในลำห้วยกลายเป็นสีชมพูทั้งเลือดเสือและเลือดคนพรานเลือดนักสู้กำหมัดต่อยลูกตาทันทีเจ็บแผลเสือกัดจนชาดิกเสือไม่ยอมปล่อยทั้งคนและเสือฟัดกันจนน้ำกระจายปากเสือเขี้ยวเสือห่างแค่ศอกเดียวพรานทามอกใจหายวูบเมื่อเห็นเขี้ยวเสือจมอยู่ในเนื้อก่อนที่อะไรจะเป็นอะไรคนก็หน้ามืดวูบเดียวสติสตังก็โบยบินทรุดจมแช่น้ำเสือก็ผละลุยน้ำโดดขึ้นฝั่งตรงข้ามหายไป ก่อนที่คนจะจมน้ำตายไออินก็ลงมาคว้าร่างนั้นอุ้มขึ้นไปนอนบนฝั่งได้ทัน ตั้งแต่วาระนั้นเป็นต้นมาเสือและคนก็ไม่มีโอกาสได้พบกันอีกเลยบอบช้ำกันไปทั้งคนและสัตว์